วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแนนจะพาคุณผู้ชม มาพูดคุยอีกหนึ่งโครงการหนึ่งซึ่งเอ่อจริงๆเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยแล้วก็มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้ค่ะคือเอ่อเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชุมชนยั่งยืนแต่ตอนนี้นะคะจากชุมชนยั่งยืนกลายมาเป็นตำบลยั่งยืนแล้วนั่นหมายถึงว่ามันมีการเอ่อทำงานมาอย่างต่อเนื่องนะคะดำเนินการมาอย่างจริงจังแล้วโครงการนี้ล่ะค่ะมันเป็นโครงการที่จะช่วยบำบัดช่วยดูแลสอดส่องในเรื่องของยาเสพติดซึ่งปัญหายาเสพติดมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทยมาเป็นเวลานานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องดูไปจนถึงต้นตอว่าจะช่วยในเรื่องของการปราบปรามในช่วยเอ่อเรื่องของการดูแลนะคะคนที่ติดยาเสพติดได้อย่างไรเดี๋ยววันนี้แนนพาคุณผู้ชมนะคะมาทำความรู้จักโครงการนี้กันนะคะวันนี้แนนอยู่กับพันตำรวจเอกกำพลรัตนประทีปค่ะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครนะคะวันนี้อยู่ในรายการกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกรองมาร์กว่าพี่มาร์กนะคะ
ได้ครับด้วยความยินดีครับ
<laughs> อ่าจะได้แบบว่าดูแบบกันเองนิดนึงแล้วก็
จะได้ยังดูไม่แก่
<laughs> จริงๆก็ไม่นะคะจริงๆจริงๆชื่อนี้มีแต่คนหล่อ
<laughs> ไม่แก่ฮะ อ๋อ
อ่าจริงๆโครงการนี้เหมือนที่แนนบอกไปละค่ะแรกๆก็คือชุมชนยั่งยืนแต่ว่าตอนนี้พัฒนามาเป็นตำบลยั่งยืนแล้วถูกต้องไหมคะเป็นยังไงคะทำไมถึงจากชุมชนแล้วเปลี่ยนมาเป็นตำบลล่ะคะตอนนี้
ครับ ครับ ถูกต้องฮะ ก็เอ่อเราต้องเล่าถึงที่มาที่ไปของของโครงการนี้ก่อนเพื่อให้ทุกคนทราบ
ค่ะ
โครงการนี้จริงๆมันเริ่มมาจาก ประมวลกฎหมายยาเสพติดนะครับ
ค่ะ
ในมาตรา หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยเจ็ด เนี่ยที่เขาบอกว่า ผู้ที่เสพยาเสพติดหรือมีการครอบครองเพื่อเสพ
ค่ะ
หากสมัครใจบำบัดหรือ เอ่อมีการตรวจพบนะครับจากเจ้าหน้าที่ปปส เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ดีเนี่ยเมื่อผ่านการบำบัดและได้รับการรับรองแล้วเนี่ยจะไม่ต้องถูกรับโทษ แต่คราวนี้กระบวนการทางการในการทำงานนะครับ
อืม
หลังจากที่กฎหมายฉบับนี้ออกมาแล้วเนี่ยมันก็มีปัญหาในการทำงาน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันต้องทำอีกหลายส่วนนี้ไม่ขอลงลึกแล้วกัน มันเรียกว่าเป็นปัญหาในการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็อุปสรรคหลายๆอย่าง
ค่ะ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งขับเคลื่อนโดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติเนี่ยหรือสอปสเนี่ยจึงได้มีคำสั่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่งตั้งขึ้นมาว่าเราควรจะแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยแบบครบวงจร ทั้งปราบปราม
อืม ค่ะ
ยึดทรัพย์ บำบัด แล้วต้องให้ชุมชนสามารถที่จะดูแลเขาได้ต่อไปด้วย
อืม
มันจะเกิดความยั่งยืนในการแก้ไขปัญหา ก็เลยมีคำสั่งออกมาเป็นคำสั่งที่ สิบเอ็ดทับหกห้า ลงวันที่ หนึ่งพฤศจิกายน
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า แรกๆเนี่ยโครงการนี้เราใช้ชื่อว่าเป็นโครงการชุมชนยั่งยืนนะครับ
ค่ะ
เราเรียกกันสั้นๆว่าชุมชนยั่งยืนตอนนั้นก็ทำหนึ่งโรงพักหนึ่งหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
ถัดๆมาโครงการนี้หลังจากทำแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ดีในระดับหนึ่ง
ค่ะ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติในปีนี้จึงได้มีคำสั่งให้ขยายจากหนึ่งโรงพักหนึ่งหมู่บ้านเป็นหนึ่งโรงพักสองหมู่บ้าน
อา
ก็เลยเปลี่ยนชื่อจากชุมชนมาเป็นตำบลยั่งยืน
อา เพราะว่า เอ่อ ตอนนี้เนี่ยเริ่มขยายแล้วแสดงว่าการปฏิบัติหน้าที่หรือว่าการสอดส่องดูแล
ใช่ครับ
แล้วก็การดำเนินงานในเรื่องของชุมชนยั่งยืนในตอนแรกเนี่ย คือมันสัมฤทธิ์ผล มันเห็นผล ก็เลยมีการขยายจากหนึ่ง
ใช่
หมู่บ้าน ตอนนี้ หนึ่ง โรงพักมาเป็น สอง หมู่บ้านแล้วอา
สองหมู่บ้าน
เพราะฉะนั้นก็จะมีหมู่บ้านที่เข้าร่วมเยอะขึ้น
ใช่ครับ
อา
คือถ้าเราทำต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆ โครง โครงการของเราก็จะมีหมู่บ้านที่ปราศจากยาเสพติดใช่ไหมครับ คนในชุมชนสามารถดูแลกันได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
คุณแนนลองจินตนาการดูว่าถ้าเราทำโครงการนี้ได้ประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขยายไปเรื่อยๆเนี่ยห้าปีถัดจากนี้สมมติเอาแค่สองก็กลายเป็นสิบหมู่บ้านแทบจะเป็นหนึ่งตำบลละ
ค่ะ ค่ะ
จากตำบลก็เป็นอำเภอ
อืม
จากอำเภอก็เป็นจังหวัด จากจังหวัดก็เป็นประเทศนะครับสิ่งต่างๆที่มันจะสำเร็จได้อย่าง
ค่ะ
ยิ่งใหญ่ได้เนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากเล็กๆก่อนนั่นแหละ ซึ่งหน่วยเล็กที่สุดของสังคมนั้นก็คือหมู่บ้านนั่นเอง
อืม มันก็เหมือนกับสถาบันนะที่เล็กที่สุดก็คือครอบครัวเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
เอ่อ ในชุมชนเนี่ยแน่นอนว่าแต่ละหลังคาแต่ละครัวเรือนก็เริ่มต้นที่ครอบครัวเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีเจ้าหน้าที่เข้าไปให้ความรู้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้อง
มันเริ่มต้นยังไงคะ จะต้องมีการอบรมมีครูคอยไปให้ความรู้หรือว่ามีผู้นำชุมชนไปให้ความรู้คนในหมู่บ้านหรือเปล่าคะ
โครงการนี้นะครับเราจะแบ่งการดำเนินการออกเป็นอยู่สามขั้นตอน
ค่ะ
เรียกว่าขั้นตอนแรกคือขั้นตอนเตรียมการ
ค่ะ
ขั้นตอนปฏิบัติการขั้นตอนที่สอง แล้วก็สู่ขั้นตอนที่สามคือขั้นตอนการส่งต่อความยั่งยืน
ค่ะ อา
คราวนี้ในขั้นตอนการเตรียมการเนี่ยเราก็ต้องเริ่มต้นจากตำรวจก่อน
ค่ะ ค่ะ
ตำรวจก็เหมือนเราจะเป็นเหมือนเป็นพี่เลี้ยง
อืม
เป็นผู้เริ่มต้นให้จะต้องไปทำการคัดเลือกหมู่บ้าน
ค่ะ
นะครับ ไปสำรวจดูว่าหมู่บ้านไหนมีการแพร่ระบาดยาเสพติด ไม่ใช่ไปเลือกหมู่บ้านที่ไม่แพร่ระบาดนะ
อา
ต้องเลือกหมู่บ้านที่มีการแพร่ระบาดยาเสพติดสูง หลังจากนั้นก็ต้องเข้าไปพูดคุยกับผู้นำในชุมชน
อืม
รวมให้ความรู้เพื่อปูพื้นฐานว่าโครงการนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง แล้วเราจะทำอะไรกันต่อบ้างในระยะเวลา ห้า เดือนที่จะเกิดขึ้นนี้